แล้วตังค์หายห้าพันอ่ะมันทำไมเหลือสองพันห้าแล้วอะ
ปิ๊บปิ๊บ
ซื้อของไง
ซื้ออะไรไหน
แล้ว
เฮ้ยมีคนมาแล้วไอ้เหี้ยใคร
ของ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เปิดร้านอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไม่มีของให้ซื้อไอ้เชี่ย
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกร้านไม่ใช่
ไหนของ
พาสต้าเพนเน่
เอ้ย
เฮ้ยคิดตังค์
นี่ไงวางได้ ไปดิ
เท่าไหร่นะ
ใครใครเอาเอาของออกไงอะ
อะไรพี่ดู
ไหนวะ
ไป
ไม่เอาใส่ตู้ไว้
ไอ้เหี้ยถอนเท่าไหร่เนี่ยมันนี่กิฟ
อ้าวน้อง
มันใส่ไม่ได้พี่มันใส่ไม่ได้
เอาไป
เชี่ย
สองจุดเจ็ด ไป
เดี๋ยววะ
ตังมา
เอฟ โอ วีเนาะ
ไป
เราไม่คิดตังค์ไว้
เออ
หกสามบาท
ลูกค้าเต็มเลยน้อง
แปดสิบเซนเฮ้ยใครมาเหยียบเคาน์เตอร์ไว้เหี้ยไป
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี้ซื้อน้ำขนมกินเบียร์ชัวร์
อ๋อมันคิด
ไป
ใส่
ไอ้เหี้ยมีเคาน์เตอร์กันว่าไอ้สัตว์
แต่คนคนขาย
มีมีมี มี
แปด จุด เจ็ดสาม
เฮ้ยน้อง happy happy working happy working นี่น้อง
ไป เหี้ย